ค่ะ พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยืนไหมคะ
โอ้เซ็ตไม่ได้สำคัญเลยนะ
อะไรนะ
เซ็ตไม่ได้สำคัญนะฮะ <coughs> volume มันหายไปเลยนะครับวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ สองหมื่นหกพัน
<laughs> ไม่ถึงสามหมื่นนะครับ
อย่างนี้หมายความว่ายังไงคะ
มันบอกว่า คนขายไม่หยุดขายของหมดแล้ว
อ๋อเหรอดี
คือต่างชาติขายหมดแล้วคน
ดีไหม ดีไหมคะ
คนซื้อก็ไม่มีตังค์
อืม
เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ก็เล่นกันอยู่แบบเนี้ยนะครับแต่เท่าเท่าที่เราดูก็คือว่าน้ำมันตัวนี้ทำ
ค่ะ
new high นะครับเก้าห้าสิบเก้าเหรียญนะฮะคือสิ่งที่เราดูว่าตลาดมันดีเนี่ยก็คือว่ามันยังเล่นตามปัจจัยอยู่นะครับ
ค่ะ
คือกลุ่มน้ำมันเนี่ยมันยังขึ้นอยู่ตามราคาน้ำมันที่ขึ้นนะครับ
อืม
ถึงแม้มันจะเล่นยากแต่มันก็ยังขึ้นอยู่นะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับคนที่ถือหุ้นน้ำมันไว้นะครับ
ค่ะ
คงคงพูดได้แค่นั้นนะฮะ
อืม ก็ถ้าเป็นลักษณะนี้ ถ้าเซ็ตไม่มีความหมายวอลลุ่มน้อย
<coughs> ใช่
แนะนำนักลงทุนแบบไหนคะ
คือถ้าคนยังเล่นหุ้นอยู่ก็ต้องอยู่ในกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีนะ
ไม่ได้เล่นมันติดไว้อยู่แล้วนะ
ใช่
มันเก็บไว้อยู่
นะครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนหุ้นตัวอื่นเราก็เราควรจะอยู่ในตลาดสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนะ
ค่ะ มันเต็มไปหมดแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ถอนกำลังไม่ไหวอะตอนเนี้ย
ใช่ อ่าฮะก็ต้องต้องก็ตัวไหนขึ้นมา
ต้องเคาะยังไงคะเนี่ย
ยอยเก็บเงินนะนะ
เคาะออก
ใช่
เออ ตกลงมองมองทางไม่ขึ้น
ตลาดมันยากตลาดมันยากเรามองเซ็ตเนี่ยเรามองว่าก็ลอง rebound ต่อได้นะครับ
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยยังมีเป้าหมายการ rebound เนี่ยจะไม่เกินตรงนั้นนะฮะ
อ่า ค่ะ
ยัง rebound ต่อได้อยู่
คือจะเด้งไป
ใช่ยังเด้งไปได้อยู่
ค่ะ
นะครับ
ที่
ซึ่งเราก็หยุดหลายวันนะครับ
ค่ะ
การที่เราหยุดหลายวันเนี่ยตลาดต่างประเทศเป็นไงเนี่ยเราคิดว่าไม่มีผลนะครับเพราะนี้ตลาดต่างประเทศเขาก็ลงกันเยอะเราก็ขึ้นได้อยู่ตลาดเดียวนะครับแต่แต่เกมก็คือว่าถ้าช่วงที่เราช่วงที่เราปิดไปแล้วตลาดต่างประเทศขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วพอเปิดมาแล้วเราจะขึ้นก็คือขึ้นเพื่อให้ขายนะฮะเพราะเขาจะขายอีกละถ้าผมสังเกตมานานๆคือว่าถ้าตลาดต่างประเทศลงอ่ะเขาเราจะขึ้นถ้าต่างประเทศขึ้นเราจะลงนะฮะเขาจะเล่นสวนตลอดนะฮะ
ไม่จริงอ่ะ
เจ้าก็เล่นสวนอยู่
อืม
นะครับ
ไม่จริงอ่ะ
จริงฮะจริง
อืม เอาอะไรมารับเนี่ยน่ะ
ใช่เรื่องจริงฮะเขาเล่นอยู่แบบเนี้ยพอมันเล่นกันกันเองในประเทศละนะฮะ
อ๋อ ช่วงนี้นะคะ
ใช่
เขาบอกว่าอย่างนี้พี่นิพนธ์ ทางด้านกองทุนอ่ะเขามี trigger กำลังที่จะฟันเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ไอ้ตัวแรกเขาได้แล้ว
อ่า
สามเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
อีกตัวใหม่ที่เตรียมออกนี่เขาจะเอากันอีก
เอากี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณนั้น สองสามเปอร์เซ็นต์ ก็เอาแล้ว
สองสามเปอร์เซ็นต์
เขามีอีก สามสี่ กองนะ
อ่าฮะ <laughs> ก็มา
เนี่ยฝั่งไทยพาณิชย์
สองเปอร์เซ็นต์ก็หุ้นขึ้นหุ้นขึ้นสองเปอร์เซ็นต์ก็ทำไปดิ
ฝั่งอ๋องก็บอกว่าขึ้นนะพี่ขึ้นลองมาเลย เก็บเลย
อ่าฮะ
รอบหน้า อาทิตย์หน้าเลยก็บอกถือไปเลย
อือฮึ
ถ้างั้นเองวันวันพุธหน้าที่ตลาดเปิด พี่นิพนธ์มองว่าสมมติถ้าตลาดเนี่ยเรารอรอ
ผมมองขึ้นผมมองขึ้นแล้วผมมองว่าตลาดต่างประเทศตอนนี้มันลงมาเยอะมันกำลังจะกลับ
มองเขียว
rebound
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้โอกาสที่ตลาดหุ้นขึ้นลากขึ้นไป
ค่ะ
เพื่อขายฮะ
อืม
เพราะเขาก็มีเงินจำกัดเนี่ยฮะเขาไม่ได้มีเงินเยอะมากนะฮะก็ที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็ได้แค่นั้นนะฮะ
ค่ะก็ วันพุธก็คือสีเขียว อ่าเห็น
ใช่เพราะฉะนั้น วิธีเล่นก็คือว่าถ้ามันแดงอ่ะเราค่อยซื้อเราต้องถูกกลุ่มด้วยคือกลุ่มน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผิดกลุ่มมันก็จะไม่ได้นะครับส่วนอันอื่นก็เป็นรายตัวก็ว่าไปนะวันนี้มีซิลลิ่งนะ
อุ้ยกลุ่มน้ำมัน ค่ะ
เอ เอส เนี่ยนะ
ตัวไหนนะ
เอเชียซอฟต์คอร์ปอเรชั่นอะไรเนี่ย
มายังไงอะเนี่ย
อ้าวเขาก็มาเขาดีเขามีท่านี้เขามานานๆเขามาทีหนึ่ง
เขามา แปดสิบสี่ ล้านบาทเองยังไม่ถึงร้อยล้านเอง
ใช่เขาก็เล่นแบบสีสันไง
เออ ใช้เม็ดเงินเท่าไหร่เองเนี่ยกึ๊ก
แบบนี้ไม่ว่าแบบนี้ไม่เป็นไรไม่ใช่พันล้านพันล้านนี่น่าเกลียดเนี่ยแปดสี่ล้านไม่เป็นไรหรอกเล่นกันเองนะฮะ
อ๋อ อ๋อ โยกมาสักสิบล้านก็ได้หมุนรอบมาได้ แปดสิบ ล้านพอดี หมุนแปดรอบ อืม
ก็เป็นเนี้ยนะครับตลาดก็จะเป็นอยู่นะแต่มันก็หุ้นที่มันขึ้นอยู่มันก็ขึ้นนะที่มันเป็นขาขึ้นอย่างทัสโก้แล้วมันก็ขึ้นของมันอยู่นะ
โอ้ยหมุนช่องแต่ละช่องใกล้เคียงกัน ค่ะ ค่ะ
สวัสด์ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เนี่ยมันก็ยัง
ค่ะ
แต่มันเล่นหุ้นแล้วแบบว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้กำไรไง
ค่ะ
นะเพราะว่าเงินตลาดมันน้อยละนะ
อืม แล้วทำไม Advance ขึ้นมาอยู่ข้างบนล่ะคะ
แต่ว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งนะที่ที่เอาไว้ดึง index นะครับแอดวานซ์กับอินทัสสองตัวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไว้ดึง index อยู่
อืม ใครดึ
ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนคือผมมองตลาดเป็น
ค่ะ
sideway นะฮะ
ค่ะ เป็นไซด์เวย์
คือถ้ามันจะถ้ามันจะลงเนี่ยก็ถามว่าใครขาย
ค่ะ
คนที่จะขายคือต่างชาติก็คงขายหมดแล้ว
ค่ะ
ถ้าจะขึ้นใครซื้อ นะครับก็เขามีสถาบันใช่ไหม
ค่ะ
พอขึ้นมาวันนี้วันนี้นักทุนรายย่อยขายละ
อืม
วันนี้รายย่อยขายละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็คงเป็นสถาบันซื้อ ป๊อปเทรดซื้ออะไรเงี้ยครับแต่รายย่อยขายฝรั่งคงไม่มีอิทธิพลแล้วนะฮะเพราะตลาดหุ้นจะเป็นมองเป็น
อืม ค่ะ
sideway ในกรอบแคบมากๆนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งรอ sideway ก็คือเพื่อขึ้นหรือเพื่อลงเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ รออยู่
เขาคงแบบว่าเหมือนกับ volume หายไปเรื่อยแช่แข็งไปเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ไม่ลงแรงไม่ขึ้นแรงรายตัวก็ต้องมาหาเล่นไปเขาเรียกตลาดซบเซาอ่ะ
ค่ะ
ซบเซาคือลงไม่ได้
อืม
ขึ้นก็ไม่แรงทำนองนี้นะครับขึ้นแบบอ๋องบอกอะสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ อืม
คือผมไม่เล่นเนี่ยหุ้นขึ้นสองเปอร์เซ็นต์ผมไม่เล่นนะ
โอ้ยมันเล่นหนักเลยพี่มันเล่นปตท
ไม่ไม่
เอส ซี บี เค-Bank เลย
ใช่
เอ้ยฮาน่าโอ้มีมีเล่น trading เอ เจ พี กับ พี ที จี
อืม
ไทยพาณิชย์มีของให้เล่นตลอด
เออมีก็มันก็เล่นได้นะฮะก็มันดึงได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
ส่วนฟิวเจอร์ก็ดูนะครับ
ค่ะ
วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีสองแท่งเนี่ยไม่ทำ high นะฮะ
ค่ะ
มันก็ใครลองมาก็ต้อง short close เพราะมันเป็นขา short นะฮะ
ค่ะ
เป็นขา short อยู่นะฮะ ถือ short ได้เปรียบนะครับแต่การ rebound ก็ได้ถึงหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มันแดงเนาะ ฟิวเจอร์
อืมก็คนที่เขาลองมาเมื่อเช้าเขาก็ปิดละ
ค่ะ
ก็ไม่เอากลับบ้านนะฮะ
อืม ๆ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ถือ position volume future ก็คงจะไม่เยอะ volume น้อยนะฮะ
อืม ต้องดู volume future
ส่วน ทองคำก็แนะนำว่าไม่ให้เล่นอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ปิดยาว กลัวกัน
ปิดยาวคือคือคืออย่างงี้ไม่ใช่กลัวอะไรคุณม่อนมันมันถ้ามัน
<chuckles> ค่ะ
sideway
ค่ะ
ถ้า sideway ก็คือว่าหนึ่งสองสองสามก็ขึ้นไปได้
ค่ะ
สองนะครับหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ก็ลงไปได้
ค่ะ
นะครับและขณะที่เราปิดอยู่แล้วมันก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาอะไรเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้ไง
อืม
เพราะตลาดเราปิดอยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็คือไม่เล่นดีกว่า
อืม
นะครับเหมือนฟิวเจอร์เหมือนกันวันนี้ปิดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยววันเปิดเราเปิดมาค่อยมาเล่นใหม่ว่าจะเล่นขาไหน
ค่ะ
นะครับคือไม่เอากลับบ้านนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครถือ short มาก็ถือต่อไปนี่ไม่เป็นไรนะฮะ
อืม
short ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งหก หนึ่งศูนย์สองศูนย์นะยังถือต่อได้อยู่นะครับแต่จริงๆแล้วการเล่นฟิวเจอร์ขา short มันต้องเล่นเร็วนะฮะ
ค่ะ
เล่นสองวันปิดสองวันปิดเนี่ยอย่าจะถือนานนะฮะ
อืม อืม
เพราะการ rebound มันจะ rebound แรงนะฮะ
ค่ะ
คงไม่มีอะไรแล้วมั้งคุณม่อนไปเที่ยวให้สนุกดีกว่าหรือไม่มีเงินไปเที่ยวกันอีก
อ๋อ ไม่มี <laughs> ติดอยู่ ค่ะ
เออเพราะตลาดวันนี้ผมผมส่วนตัวผมนะ
ก็ ค่ะ
สมัยที่ผมเป็นนักลงทุนเนี่ย
ค่ะ
ผมก็จะไม่ไม่ยุ่งกับตลาดเลย
ถ้าแบบนี้ใช่ไหมคะ?
เพราะมันไม่มีทางเล่นแล้วชนะ
อ๋อค่ะ
เพราะเล่นกับเจ้า
ค่ะ
เล่นกับเจ้าไม่ชนะ
อืม อือ
คือคือเหยื่อตายไปหมดแล้ว
ๆ ค่ะ
สนามเกิดไปด้วยศพแล้ว
อืม
คือไม่รู้จะเจ้าไม่รู้จะกินใครมาให้เราแล้วไง
ค่ะอ๋อ
นะฮะเพราะว่ารอบที่แล้วเราติดหุ้นหุ้นตัวเล็กตัวน้อยกันราคาสูงหมด
โอ้ติด
และเป็นเงินที่เยอะด้วยนะครับ
ค่ะ
ตลาดมันเลยไม่มีคนมาซื้อหุ้นต่อละนะฮะ
อ๋อ
มันก็เล่นยากละ
ค่ะ
ไม่เล่นดีกว่าครับ
อืม ๆ ค่ะ ค่ะ ก็ต้องรอภาวะตลาด ตอนนี้ตลาดก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ต้องรอรอให้มัน settle สักพักหนึ่งนะฮะแล้วมันก็คงจะวิ่งระเบิดทะลุ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ขึ้นไปอ่ะมันก็ต้องรอว่ามันจะเกิดขึ้นไหมนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าดูจากปัจจัยทั้ง fund flow fund flow ไม่เข้าเราแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือปัจจัยทางด้านพื้นฐานของเราก็ไม่ดีแน่นอน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันตลาดมันจะเข้าสู่ภาวะซบเซา
ค่ะ
นะครับลงก็ไม่ลงขึ้นก็ไม่ขึ้นนะฮะเรียกหนองยังไม่แตกอ่ะ
อ๋อ
นะครับรอหนองแตก
อ๋อ ต้องรอหนองแตกด้วย
ต้องรออีกนานฮะอีกเป็นปี
อุ๊ย
ระหว่างระหว่างนั้นก็จะมีเดี๋ยวจะขึ้นสักร้อยจุดเลยแล้วก็ลงอะไรเงี้ยนะ
อืม
ได้แค่นั้นนะฮะนะครับ
อืม ๆ ๆ
อย่าซื้อวันที่มันบวกจำไว้เลยนะฮะ
ค่ะ
ซื้อหุ้นวันที่มันลบนะครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นมาช่วงท้ายๆตลาดวันไหนที่เขียวก็ขายไปก่อนเพราะเช้ามันจะลงอีกนะฮะเป็นอยู่แบบนี้นะฮะ
อ๋อ
มันสามารถขึ้นได้ช่วงเย็นๆนั่นเองช่วงอื่นมันจะขึ้นไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกเทรดจบในวันนะครับ
อืม ๆ อา
ยากนะครับ
ยาก ๆ ก็ ก็อยู่เฉย ๆ ไปใช่ไหมคะท่าน
อยู่เฉยๆไปเล่นน้อยๆยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ภาพยังไม่ได้ชัดเจน
คนเล่นหุ้นเนี่ยคุณม่อนเลิกไม่ได้หรอก
ค่ะ
เอามาสักเงินมามีอยู่ร้อยหนึ่งนะครับถ้าไม่มีก็ขายหุ้นมันหมดเลยแล้วเอามาแค่ยี่สิบมาเล่นไปรายตัว
ค่ะ
นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอที่เหลือถือเงินสดไว้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวตลาดมันมาแล้วค่อยเข้ามาเล่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ indicator เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ในเทคนิคเองภาพมันยังไม่ได้กลับตัวเลยใช่ไหมคะ ยังดำดิ่งอยู่
ไม่ฮะไม่ฮะยังยังลงอยู่นะฮะ
ค่ะ แต่
ยังเป็นลงอยู่นะครับ
แต่ monthly ยังไม่เสียใช่ไหมคะ time frame
monthly chart คือกลุ่มที่ไม่เสียเนี่ยตอนนี้ก็คือกลุ่มน้ำมันกลุ่มเดียว
ค่ะ
กลุ่มอื่นน่ะกลุ่มธนาคารกลุ่มที่ดินนะครับมี
ค่ะ
service อีกกลุ่มนึงที่ไม่เสียนอกนั้นนะก็คือเสียเป็นขาลงหมดแล้ว
monthly เหรอฮะ
monthly chart เลยอ่ะพูดถึงระยะยาวของแบงก์เนี่ยนะ monthly chart ก็เสียแล้วนะฮะ
ค่ะ อ้าวโอ้
property ก็เสียแล้วนะฮะ
โอ้
มีน้ำมัน
อันตรายนะ monthly
มีน้ำมันน่ะที่แทงขึ้นอย่างเดียว ที่กลุ่มเดียวเลยที่
อ๋อ
energy เป็นเป็นขาขึ้นนะฮะ
ค่ะ แล้วงั้นเซตเองตัวตัวอ่า
ส่วน
time frame ของ เซ็ตตัว monthly ก็เสียตามเหมือนกับแบงก์
เป็น sideway ไงฮะเพราะมันเหตุกัน
อ๋อก็เป็น sideway กำลังเลือกอยู่
มันเหตุการแต่มันเป็น sideway แต่ sideway down เพราะว่ากลุ่มกลุ่มน้ำมันปิโตรตัวนั้นมันไม่ได้ใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ค่ะ อ๋อ
นะครับมันมาเจอกลุ่มอะไรนะครับกลุ่มธนาคารกลุ่มค้าปลีกค้าส่งอ่ะมันมัน
ค่ะ ใหญ่ขึ้นนะ
มันใหญ่ขึ้นไงฮะ
ค่ะอ๋ออ๋อ
แต่ถ้ารอบก่อนเราสังเกตว่าน้ำมันเนี่ยเป็นจะเป็นตัวดึงเซ็ตเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่า ซี พี เอฟ ซี พี แอล มันอย่างตัวเล็กอันนี้มันตัวใหญ่
อืม ค่ะ เมื่อพี่นิพนธ์พูดถึง monthly chart แล้วในส่วนของ weekly ล่ะฮะ
Weekly chart นะครับก็ทางกลุ่มแบงก์กลุ่มอะไรพวกนี้ก็เสียหมด
อ๋อ
นะครับที่ที่ดีขึ้นก็คือ
ยิ่ง daily ฮะ
อ่าก็ คือกลุ่มน้ำมัน
monthly weekly อ๋อ weekly ก็ยังน้ำมัน
กลุ่มน้ำมันใน weekly chart เป็นขาขึ้นละแต่
โอเค
monthly chart ในของน้ำมันเนี่ยกำลังจะตัดเป็น bullish เป็นขาขึ้น
โอ้โห ค่ะค่ะ
นะครับเพราะนั้นมันก็อยู่ในกลุ่มน้ำมันในที่มันดูดีอยู่กลุ่มเดียว
ค่ะ daily ก็เหมือนกัน
อ่า daily chart ของน้ำมันเป็นปรับฐานตอนนี้เป็นกำลังปรับฐานเสร็จแล้วกำลังจะขึ้นทำ new high
อ๋อ ค่ะ คุณผู้ชมค่อยๆตามไปนะ
อ่าบอกแบบนั้น
พอดีดิฉันไม่ได้มีชาร์ตแต่
ใช่ ใช่
พอเรียนเยอะๆ แล้วมันจะนึกถึงภาพที่คุณนิพนธ์บอก
นึกภาพออกว่าไอ้กลุ่มน้ำมันเนี่ยมันกำลังเป็นขาขึ้นให้อยู่ในหุ้นขาขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เนื่องจากว่าเซ็ตมันเป็น hedging กับกลุ่มอื่นที่มันลงเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มน้ำมันมันก็จะแบกเซ็ตไม่ค่อยไหวทำให้จิตวิทยามันมันไม่ค่อยดีนะฮะเราเราเห็นเลยวันนี้นะครับเราดู
ค่ะ อ๋อ มันไม่ได้ bullish
ไอ อาร์ พี ซี นะครับ
ค่ะ
ขึ้นไปสี่หกศูนย์ลงมาสี่ห้าสองปิดสี่หกศูนย์เห็นไหมครับ
อ๋อ
แกว่งเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ
เออแกว่งเยอะมากแล้วบางทีเราก็ไปตามดูมันเราก็จิตเราก็ไม่นิ่งใช่ไหมฮะ
เราก็ไม่ได้เลยสักครั้งอืมอืมอืม
พอจิตไม่นิ่งเราก็ไม่ได้เลยพอลงเราขายขึ้นเราซื้อไง
ค่ะค่ะ ใช่ใช่
มันก็มันก็ไม่ได้อะไรนะฮะ
อืม
ที่บอกว่าเล่นยากนะฮะ
ค่ะ ส่วน indicator ที่แบบมองได้เร็วที่สุดคือตัวไหนที่พี่นิพนธ์ใช้ดู
ผมใช้ตัวนี้ oscillator mass mass oscillator เร็วสุด
Oscillator อ่ะ เอ็ม เอ ซี ดี
อ่ามันเป็นตัวสวิงที่เร็วสุดนะฮะมันบอกว่าตอนนี้
ถ้าถ้าดูตรงนั้นตอนนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ถ้าเซตเนี่ยมันก็คือ
ตอนปิดเนี่ย
นะครับ ถ้าเป็นเซตนะครับ อยู่ลบสอง สองจุดหนึ่งห้า
อ๋ออยู่ต่ำศูนย์อยู่
ใช่แล้วก็ยังลงอยู่ยังไม่ได้บอกยังไม่มียังไม่ได้สวิงขึ้นเลย
อ่า คุณผู้ชมมองเห็นภาพนะคะที่คุณนิพนธ์พูดถึงนะคะ
ใช่ เร็วสุดนะฮะ
ตัวที่ชี้วัดว่าตลาดมันยังลงต่อ
มันยังลงอยู่
นะฮะ
นะฮะมันยังลงอยู่
โอเค แต่ลงขนาดไหนก็ยังไม่สามารถระบุได้
มัน อันนี้บอกไม่ได้นะฮะแต่ดูแท่งเทียนนี่มันก็บอกว่ามันชะลอการลง
ต้องรอรอจนจบ โอเค
นะแต่ถ้าแท่งที่สองของวันนี้ไม่ได้บอกว่า reversal
ตอนตอนนี้เป็นแท่งอะไรสำหรับแท่งเทียนคะ
แท่งเทียนมันก็เป็น white candlestick นะครับแต่มันไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นแท่ง
ค่ะ
reversal
ค่ะ
มันบอกว่าถ้ามันยืนแบบนี้ไปสี่วันมันจะเป็นแท่งก็คือเป็น bearish flag คือ
ค่ะ
คือ sideway เพื่อลง
อืม
นะครับ เป็นแต่วันจันทร์วันวันเราเปิดมาวันพุธใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ วันพุธค่ะ
เป็นแท่งเขียวใหญ่อันนี้ก็คือก็ rebound ต่อต่อได้นะฮะ
ค่ะ
คือจริงๆมันดูแค่สองแท่งนี่มันก็บอกเลยว่ามันมันลงต่อนะฮะ
ค่ะ
แต่มัน rebound ได้อยู่นะ
อ๋อ ภาพมัน rebound ค่ะ
มันจะ rebound ไปเท่าไหร่อย่างมากก็อีกสองวัน แล้วมันก็มันก็ลงอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แท่งเทียนบอกแบบนั้น แท่งเทียนนี่เร็วสุดนะฮะ
ค่ะ อ่ะ ดีดีค่ะ พี่นิพนธ์อ่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ รายละเอียดที่ เอ่อ เป็นภาพ